สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Light Up Your Life Podcast นะครับ อันนี้เป็น episode ที่ สิบสอง แล้วเรามาต่อกันในเรื่องของข้อคิดจากหนังสือที่ชื่อว่า No Limits นะครับของอาจารย์จอห์นแม็กซ์เวลล์นะครับ วันนี้เรามาพูดถึงศักยภาพที่สองนะครับก็คือ ศักยภาพของการบริหารความรู้สึกหรือ emotional capacity นะครับ จะบอกไว้เลยนะครับว่าจริงๆผมเองคนหนึ่งเป็นคนที่ sensitive มากๆนะครับ บางทีอาจจะดูเหมือนเป็นแบบเป็นเด็กแว้นๆดูเข้มๆดูเหมือนกับเป็น playboy นิดนึงแต่จริงๆแล้วเป็นคนที่ขี้น้อยใจแล้วก็คิดลึกมากๆนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะกว่าเมื่อก่อนมากและหากคุณดูคลิปนี้หรือฟังคลิปนี้อยู่นะครับแล้วรู้ตัวเองว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องแบบนี้เหมือนกันก็ผมบอกไว้เลยนะครับว่าไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าคุณไม่ได้เป็นคนเดียวครับผมเคยเป็นมาก่อนแล้วก็เราสามารถที่จะบริหารความรู้สึกของเราได้ดีขึ้นแน่ๆถ้าตราบใดก็ตามที่เราตั้งใจและยอมรับว่าเรามีปัญหานะครับแล้วก็ไม่กลัวที่จะขอความช่วยเหลือ ก็อย่างที่ผมแชร์ใน episode ที่แล้วนะครับว่า awareness บวก ability บวก choices เท่ากับ capacity นะครับการที่เรารู้ตัวว่าเรามีปัญหา เรายอมรับแล้วเราเลือกที่จะขอความช่วยเหลือนี่แหละครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราสามารถที่จะตีกรอบออกจากศักยภาพเดิมๆที่เราคิดว่าเราเป็นอยู่ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมเองก็ขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นภรรยาเป็นเพื่อนที่รักของผม แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ เราต้องกล้าและเราต้องพร้อมที่จะยอมลดความแข็งกระด้างของตัวเอง บางทีเราต้องกล้าที่จะเสียหน้า เราก็ต้องยอมรับว่าตัวเองอ่อนแอนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้ผิดอะไรเลยนะครับเพราะว่าพระเจ้าสร้างพวกเราทุกคนให้มีความรู้สึกในการเป็นมนุษย์นั้น เราสามารถที่จะ happy เสียใจร้องไห้เจ็บปวด เป็นปกติมากๆ เราไม่จำเป็นต้อง stay strong หรือดูแข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วผมบอกไว้เลยว่าการที่เราเก็บความรู้สึกนั้นจริงๆ แล้วมันจะยิ่งทำให้ชีวิตเราแย่ลงด้วยนะครับ เราก็จริงๆจะบอกว่าในส่วนนี้ของหนังสือเนี่ยทางจอห์นแม็กซ์เวลล์เน้นมากๆว่าเราต้องเลือกที่จะโฟกัสในสิ่งที่เราเปลี่ยนได้เหมือนที่ผมแชร์ใน episode ที่แล้วเนาะแล้วก็ปล่อยเรื่องที่เปลี่ยนไม่ได้ไปซะ ในมุมมองผมผมคิดว่าบทนี้เนี่ยคล้ายกับหนังสือของสตีเฟนโควีมาก ๆ เลยนะครับ ว่าที่พูดถึง เจ็ด อุปนิสัยของผู้ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยว่า นิสัยแรกก็คือการที่เราต้องเป็นคนที่ proactive แน่นอนครับเมื่อเรารู้ว่าเราควรที่จะเป็นคนที่ proactive ก่อนอื่น เราต้องรู้ตัวก่อนว่าเราเป็นคนที่บางทีเราอาจจะขี้น้อยใจหรืออ่อนไหวง่าย ๆ ดังนั้นเราต้องเลือกด้วยครับที่เราจะเปลี่ยนเรื่องนี้เหมือนที่อาจารย์จอห์นแม็กซ์เวลล์แชร์ว่ามีอะไรบ้างที่เราเปลี่ยนได้ เราสามารถเปลี่ยนทัศนคติของเราได้ เราสามารถที่จะจัดการเวลาของเราได้ เราสามารถควบคุมลำดับความสำคัญของเราเองได้ เราควบคุมสิ่งที่เรารักที่เราหลงใหลได้ เราสามารถที่จะเลือกที่จะเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และสามารถเลือกชะตาชีวิตของเราเองได้นะครับ อันนี้ผม confirm มากๆเลยนะครับว่าเราเลือกได้จริงๆนะครับหลายๆคนอาจจะเคยคิดว่าเฮ้ยจะทำได้ยังไง ก็ฉันเป็นคนแบบนี้ยี่สิบ ปีที่แล้ว ฉันก็เป็นคนขี้น้อยใจ ฉันก็เป็นคนที่แบบรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า แล้วฉันจะเปลี่ยนได้เหรออ่ะผมบอกไว้เลยครับ ผมคนนึงเนี่ยแหละครับที่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองได้ แล้วก็ต้องพยายามอยู่ทุกๆวันก็อย่างที่บอกครับ awareness บวก ability บวก choices เท่ากับ capacity เนาะผมบอกไว้เลยนะครับว่า การที่เราคิดว่าเราเป็นคนแบบนี้เราเปลี่ยนไม่ได้เป็นความคิดที่อันตรายมากๆเลยนะครับเราก็จะปิดกั้นไม่ให้พวกเราไปถึงศักยภาพสูงสุดที่พระเจ้าสร้างพวกเราทุกคนมานะครับผมคนหนึ่งเนี่ยผมเป็นคนเชื่อมากว่าพระเจ้าสร้างพวกเราทุกคนมาเรามาเกิดในช่วงเวลานี้เราเกิดมาเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่เราเกิดมาในรูปแบบที่พระเจ้าสร้างเรามาเนี่ยพระเจ้ามีจุดประสงค์พิเศษมากให้กับพวกเราทุกๆคนดังนั้นเราอย่าปล่อยให้โลกนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ด้อยกว่าผู้อื่นเราสามารถที่จะเลือกที่จะเป็น the best version ของตัวเราเองได้อย่าลืมนะครับพวกคุณทุกคนทำได้และพวกเรา เอ็น เจ เจ Family เชื่อมั่นในตัวคุณครับหวังว่า episode นี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยขอพระเจ้าอวยพรและพบกันคราวหน้าครับบ๊ายบาย